เลิกจับผิดไฮโซแชมป์ชัดเจนแล้ว แท็กน้ำหวานมื้อนี้ทานด้วยกัน กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างหนักครับสำหรับความสัมพันธ์ของไฮโซแชมป์จิรัฏฐ์เพชรนันทวงศ์ และสาวน้ำหวานเดอะเฟซหรือน้ำหวานรักณภัคซึ่งงานนี้ครับขาเผือกทั้งหลายไม่ต้องเล่นเกมจับภาพกันแล้วจ้า พอล่าสุดวันนี้ครับไฮโซแชมป์นั้นโพสต์คลิปและภาพลง IG Story ขณะที่เจ้าตัวไปทานอาหารญี่ปุ่นเหมือนดังเช่นทุกวันแต่งานนี้ครับมีการแท็กชื่ออินสตาแกรมของสาวน้ำหวานเดอะเฟซให้ขาเมาส์ขาเผือกได้เห็นกันแบบชัดๆคาตากันไปเลยว่ามื้อนี้มาทานด้วยกันจ้า เรียกว่าคู่นี้เขาเดินหน้าคบกันแบบไม่สนกระแสดราม่าใดๆทั้งสิ้นเลย อีกหนึ่งช่องทางข่าวบันเทิงครับที่คุณจะสามารถติดตาม และอัปเดตข่าวสารไปพร้อมๆกันได้เลยนะครับอย่าลืมกดติดตามชม super star dara แล้วก็อย่าลืมเข้ามาติชมหรือคอมเมนต์ มาร่วมแชร์ร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ที่สำคัญครับต้องขอกราบขอบพระคุณทุกท่านมากๆด้วยนะครับ ที่เสียสละเวลาในการติดตามรับชมรับฟังกันด้วยนะครับ